มาแล้วจ้ามาแล้ว สอง สาม สี่ บารมีบอนสวัสดีจ้าวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆค่าจัดส่งหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทแต่ถ้าสามต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดจ้าเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยสวยๆรับสายนะครับผม สนใจต้นไหน ชอบต้นไหนเลือกต้นไหนโทรมา add ไลน์มาเลยได้จ้ะพี่ๆศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดเนาะ ด้านหน้าสวยหวานต้นนี้เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากไม้ใหม่หน้าสวยหวานกระถางหกนิ้วจ้ะพี่บุษรินจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้าบุษรินกระถางหกนิ้ว ไม้ใหม่สวยหวาน อ่าเลือกเลยจ้ะเลือกเลยจ้ะมีต้นเดียวจ้ะสี่ร้อยแบ่งไปแล้วมามีมาแบ่งทีละต้นมีสวยคัดหน้าเนาะค่อยๆคัดหน้าสวยมาแบ่งกันอ่ะสี่ร้อยห้าสิบบุษรินกระถางหกนิ้วไม้ใหม่หน้าสวยหวานด่างชมพู สวยสวยจ้ะพี่พี่ ด้านนี้โวเคโน นี่ภูเขาไฟสวยๆพร้อมเสิร์ฟกระถางหกนิ้วจ้ะหลอดใหม่มาแล้วจ้าสวยแจ่มจึ้ง เขียวด่างแดงออกมาเลยหลอดใหม่จ้ะพี่พี่ไม่ผิดหวังจ้ะโวเคโนสี่ร้อยห้าสิบ สวยจับใจแน่นอนจ้าต้นนี้แจ่มจริงๆกระถางหกเอาไม้ใหม่กันอีกเช่นเคยเลกาซี่จ้ะ เลกาซี่เลกาซี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ฟอร์มกระถาง หกนิ้วล้นล้นเลกาซี่ป้ายเขียวสวยๆนะจ๊ะต้นที่หนึ่งแล้วก็มีตรงนี้จ้ะพี่ๆต้นที่สองจ้ะเลกาซี่กระถาง หกนิ้วล้นล้นลงสิบได้เลยจ้ะกระถางของนี้ป้ายเขียว สวยๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะเลกาซี่ อ่า ไม้ใหม่ป้ายสวยๆด้านนี้ฟอร์มกอจ้าเป็น อ่านพเก้านะจ๊ะพี่หน้าสวยหวานเนาะชมพูขาวชมพูแล้วก็มีใบนี้เหลืองทองด้วยอันนี้คือน้องปลูกฟอร์มกอนะจ๊ะกระถาง ห้าจุดห้า เนาะมีสองต้นในกระถางนพเก้า ฟอร์มกอหน้าสวยๆสามร้อยบาทจ้า ใครที่อยากได้ไม้ฟอร์มกอนะจ๊ะต้นนี้เลยนพเก้าหน้าสวยหวานจ้ะพี่ หลากหลายหน้าในกระถางเดียวอ่า มาไม้หน้าหวานกันต่อจากต้นนี้ชื่อว่าโชคร่ำซำอาจจะได้มีโชคมีราบเออจะได้ <laughs> จะได้มีโชคร่ำซำร่ำซำกันเด้อโชคร่ำซำจะมีกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหน้าสวยหวานมาก สามร้อยบาทจ้ะโชคร่ำซำจ้ะกระถางหก นี่หน้าสวยหวานตอนนี้ก็ฝนกำลังลงเม็ดไปปล่อยอยู่ในไม่มีช่วงนี้พายุเข้าเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อก็ ที่เพชรบูรณ์ตกมา สี่ถึงห้า วันแล้วจะไม่เจอแดด ผ้านี่คือต้องบอกว่าทุกวันนี้จะแก้ผ้าอยู่กันแล้ว <laughs> ผ้าตากแล้วมันไม่แห้งก็ไม่เจอแดดเลยอบก็ไม่แห้งนะเจอแต่ครึ้มแต่ฝนกันอยู่เนี่ยเมื่อคืนก็ตกหมดคืนเลยจ้ะพี่ น้ำเต็มถนนตอนนี้ปิ่มคลองแล้วจะจะท่วมแล้วจะท่วมแล้วอ่ะ ด้านนี้เป็นหน้าเมืองนนท์อันนี้หน้าเมืองนนท์หน้าดั้งเดิม original นะจ๊ะหน้าเมืองนนท์หน้าดั้งเดิม original เนาะด่างชมพูสวยหวานหลอดใหม่มาแจ่มแน่นอนจ้ะ สามร้อยห้าสิบจ้ะณเมืองนนท์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่หลอดใหม่มาละจ้า หน้าดั้งเดิม original สวยหวานเลยจ้ะ แล้วก็อันนี้มีนพเก้านพเก้าอันนี้ก็ฟอร์มกอเช่นกันนะจ๊ะนพเก้าฟอร์มกอเนาะตรงนี้นี่ นพเก้าฟอร์มกอหน้าสวยสามร้อยบาทเช่นกันจ้ะสองต้นในกระถาง กระถาง อ่า ห้าจุดห้า นิ้วอันนี้หน้าชมพูหน้าชมพูนี่ทำยากนะพี่นพเก้าหน้าที่ทำง่ายสุดคือหน้าด่างขาวจ้ะ แล้วก็มาเหลืองทองแล้วก็หน้าชมพูชมพูกับเหลืองนี่ยากสุดผมบอกเลย นี่อันนี้ หน้าชมพูอมอมจะออกทองแล้วนะพี่นะจะออกเหลืองทองแล้วก็กอนี้จ้ะ สามร้อยเช่นกันสองต้นในกระถางนพเก้าฟอร์มกอนะจ๊ะ ด้านนี้ไม้ใหม่ เพชรสมเด็จของหลวงพี่เพชรสมเด็จของหลวงพี่นะพี่ของหลวงพี่เพชรสมเด็จเป็นคน อ่าท่านเอาไปจดชื่ออ่าเป็นไม้ของหลวงพี่เพชรสมเด็จนะครับผมชื่อว่าเออ เป็นไม้ของหลวงพี่แก้วสมเด็จวัดเขาน้อยบางแตนชื่อว่าเพชรสมเด็จสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะหลอดไม้สวยแจ่มกระถาง ห้าจุดห้า ไม้ผิดหวังยกให้ดูหนีหลอดไม้ ด่างแน่นอนจ้ะ นี่ฟอร์มใหญ่ๆโตๆกันเลย สองร้อยห้าสิบเพชรสมเด็จนะจ๊ะเพชรสมเด็จหลอดใหม่มา สวยมาเลยจ้า อ่ะไม้ผ่าแผงต้นต่อไปต้นนี้ ผ่าแผงจากเทพเทวฤทธิ์นะจ๊ะพี่ๆชื่อว่าเทเวศ นฤมิตต้นนี้จ้ะ นี่ปลายตัดเขียวแดงออกแดงเลือดหมูนะพี่สวยแจ่มๆเลยฟอร์มกระถางหกนิ้วจ้ะสามร้อยบาทเทเวศนฤมิตเป็นไม้อ่าตับสะพานนะผมจะไม่ผิดนะพี่เป็นไม้ตับสะพานนะถ้าจำไม่ผิดนี่เทเวศนฤมิตต้นที่หนึ่งจ้ะแล้วก็ต้นที่สองจ้ะ นี่สวยแจ่มเช่นกันนี่ใบใหม่ กระถางต้นนี้กระถางหกนิ้วจ้ะต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า แต่ไม้ไซส์เท่ากันนะจ๊ะพี่แค่กระถางหยิบอันไหนใส่อันนั้น <laughs> สามร้อยบาทจ้ะเทเวศนฤมิตเนาะ ไม้ป้ายสวยๆจ้าด้านนี้ทับทิมทองหน้าสวยๆจ้าทับทิมทอง นานๆจะมีมาทีนะพี่เพราะว่า เนี่ยถ้าถ้าด่างแบบเนี้ยผมถึงจะเอาออกมาแบ่งขายให้แต่ถ้าแบบว่า เขียวมีแต่เม็ดสีผมก็จะเอาไปลงข้างรั้วนะจ๊ะนี่อันนี้ด่างสวยเนี่ยเห็นไหมตั้งแต่ใบเบี้ยใบล่างเลยจ้ะพี่ทับทิมทองสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางห้านิ้วทับทิมทอง สองร้อยห้าสิบสวยๆจ้าแล้วก็ ต้นใหญ่เลยไหมมัคควานมัคควานรังสรรค์อันนี้คือไม้สองต้นเหมือนกันครับพี่ปลูกรวมฟอร์มกอกระถางหกนิ้วมัคควานรังสรรค์ สองร้อยบาทจ้ะ สองร้อยบาทนี่ ฟอร์มนี้เลยครับพี่ใหญ่ๆใหญ่ๆป้ายแดงแจ่มๆจากเม็ดสีมาแล้วสองต้นในกระถางกระถางหกนิ้วมัคควานรังสรรค์นะจ๊ะมัคควานรังสรรค์สองร้อยบาทกระถางหกด้านนี้มณีล้อมเพชรแผง มณีล้อมเพชรแผงมณีล้อมเพชรแผง นี่หลอดใหม่ แจ่ม หลอดใหม่แจ่มออกมาเลยจ้ะสวยสวยแจ่มเลยมณีล้อมเพชร หน้าแผงต้นนี้ สวยแจ่มสี่ร้อยบาทจ้ะพี่ๆกระถางหกนิ้วนะจ๊ะกระถางหกนิ้วสี่ร้อยบาทแล้วก็มีต้นนี้มณีแผงต้นที่สองแล้วกันจ้ะ สี่ร้อยเช่นกันจ้ะ นี่หน้าสวยๆกระถางหกนิ้วนะจ๊ะ นี่ฟอร์มด่างแจ่มๆกันเลยฟอร์มด่างแจ่มๆด้านนี้เป็นไม้ป้ายอารมณ์คล้ายๆบอกแบบชายชนเลยพี่ชื่อว่าเทพเทวานะจ๊ะเทพเทวา นี่ไม้ป้ายแดงพื้นไม้เขียวป้ายแดง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเทพเทวา พื้นไม้เขียวป้ายแดงนะจ๊ะ นี่เป็นน่าจะเป็นญาติกับชายชน <laughs> เป็นไม้พื้นไม้เขียวป้ายแดงเหมือนกันอ่ะด้านนี้ มหาเศรษฐีไม้แยกหน่อจ้ะ ไม้แยกหน่อมหาเศรษฐีด่างดีดีด่างสวยใบนี้ด่างเหลืองฮาฟครึ่งสองร้อยห้าสิบจากกระถางห้านิ้วนะพี่กระถางห้านิ้ว เศรษฐีพันล้านโอ้ย เศรษฐีพันล้านไม้แยกหน่อสองร้อยห้าสิบจ้ะ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดหนักแล้วตอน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 นี้ณปัจจุบันที่ถ่ายคลิปอยู่มีฝนลงอยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่มันติดสแลนเนาะยังยังไม่แรงยังได้อยู่อ่ะต้นนี้ฟอร์มกอจ้ะ ฟอร์มกออันนี้คือลูกเต้าเราเขาของเท่ของเท่ลูกเขานะจ๊ะพี่ๆไม่ได้ปลูกรวมต้นนี้ เทวกรรมรังรักไม้หัวพร้อมหน่อแน่นๆด่างเหลืองสวยๆเม็ดสีต้นแม่มาสุดจัด ประหลัดไม่ได้บอกเพราะประหลัดลาออกแล้วยังวนรถกลับมาบอกว่าสุดจัดเฮ้ย <laughs> โอเคห้าร้อยบาทเทวกรรมรังรักกันพี่ๆฟอร์มกอกระถาง อ่าห้านิ้วแต่คือลงกระถางสิบห้ายี่สิบได้สบายสบายใครที่เลี้ยงฟอร์มกอหน่อสวยสวย ด่างเหลืองเนี่ยเห็นไหมเม็ดสีเริ่มมาแล้วนะหน่อเออ จะสวยแข่งกับแม่แล้วห้าร้อยบาทจากเทวกรรม รังรักเทวกรรมรังรักนะจ๊ะผม ด้านนี้ ใบเดียวแต่เฟี้ยวจัดมณีรุ่งแสงพร้อมหน่อจ้ะ ไม้หน่อจริงๆต้นจริงต้นแม่ใบดกแบบนี้เลยนะพี่แล้วก็ใบใบดกแล้วก็หน้าด่างแบบนี้เลยสวยๆเลยแต่อันนี้น้องยุบแล้วก็ลงหัวไปแล้วก็ใบแม่ยังเหลือหนึ่งใบหนึ่งหลอดนะจ๊ะ นี่ ผมก็แต่เห็นตอนโตเต็มฟอร์มสวยมากครับพี่อันนี้ลงหน่อลงหัวไปแล้วนี่หน่อน้องหน่อก็ด่างสวยไม่แพ้แม่จ้ะ มณีรุ่งแสงต้นนี้ ต้นแม่พร้อมหน่อต้นแม่พร้อมหน่อต้นแม่พร้อมหน่อหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทมณีรุ่งแสงกระถางหกนิ้วนะจ๊ะกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว อันนี้ให้ให้ความเป็นหัวเป็นหน่อนะจ๊ะไม่มีเนาะความเป็นหัวเป็นหน่อเขา อ่ะดาดิกาไม้ใหม่เช่นกันหน้าขาวชมพูแดง มีเหลืองด้วยคือไม้ต้นนี้หลากหน้ามากแต่ละใบ ใครที่ชอบแบบว่าอ่าเป็นไม้ที่ได้ลุ้นลุ้นทุกใบจ้ะพี่ว่าน้องจะออกด่างขาวจะออกด่างชมพูหรือจะออกด่างเหลืองทองนะจ๊ะไม้ต้นนี้เลยแนะนำดาริกาจ้ะสวยๆเนี่ยรอดใหม่ ผมว่ามีความเหลืองนะ <laughs> จะด่างเหลืองหรือเปล่าดาริกาสี่ร้อยบาทจ้ะ ดาริกาสี่ร้อยบาท ไม้ใหม่ หน้าสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่หน้าชมพูแดงเนาะหลอดเหมือนจะเหลืองหลากหน้าหลากหน้าในต้นเดียวไม้หลากหน้าในต้นเดียว ด้านนี้ เป็น รักเอ่ยรักเอ่ยไม้แยกหน่อนะจ๊ะหน้าขาวเหลืองสวยๆกระถางห้านิ้วจ้ะพี่รักเอ่ยไม้หน่อไม้หน่อสามร้อยห้าสิบจ้ะ รักเอ่ยรักเลยก็แล้วกันหันแน่สามร้อยห้าสิบไม้แยกหน่อหน้าด่างสวยๆจ้ะนี่ต้นที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ ต้นที่สองรักเอ่ยใบล่าสุดใบที่มือผมแตะเลยด่างเหลืองเลยจ้ะ ด่างเหลืองสวยเลย รักเอ่ย แล้วก็ต้นนี้จ้ะแล้วก็ต้นนี้นะนี่ต้นนี้ หน่อจ้ะหน่อเช่นกันสามร้อยห้าสิบรักเอ่ย นี่รอด อ่าใบใหม่ใบนี้ใบใหม่ใบนี้ กระถางห้านิ้วไม้หน่อไม้หน่อ ด้านนี้ไม้ผ่าแผงเนี่ยพี่ปราสาททองป้ายแดงนะจ๊ะพื้นใบเขียวป้ายแดง ไม้ที่ผมบอกว่ายังไม่มีในท้องตลาดแน่นอนจ้ะ เนาะ ต้นนี้อ่ะ ปราสาททองป้ายแดงปราสาททองป้ายแดง ไปขอต้นแม่จากพี่สาวมาอีกทีพี่สาวผ่าได้จ้ะแล้วก็เอามาทำพันธุ์อีกทีปราสาททองป้ายแดงแต่ไม่ได้จดชื่อนะพี่เพราะว่าผ่าแผงมันจะปราสาททองป้ายเนาะ ก็เลยเรียกปราสาททองแผงป้ายแล้วกันปกติเขาจะเป็นหน้า เอ่อด่างป้ายออก ขาวๆนวลๆอันนี้ป้ายเขียวป้ายแดง นี่ปราสาททองอันนี้ฟอร์มกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะจ๊ะ ฟอร์มนี้สวยมากห้าร้อยห้าสิบจ้ะปราสาททองผ่าแผงป้ายแดง สวยๆแบบนี้นะจ๊ะขึ้นไปเขียวป้ายแดงเนาะห้าร้อย ห้าสิบจ้ะ สวยมากสวยมาก ตัวนี้เศรษฐีพันล้านเศรษฐีพันล้านด่างสวยด่างดีต้นนี้เป็นชิ้นผ่ามี อ๋อนึกว่าสองต้นอ่ะต้นเดียวในกระถางต้นเดียวกระถางตกใจนึกว่ามีสองต้นในกระถางจ้ะเศรษฐีพันล้านกระถางห้านิ้วจ้ะพี่สองร้อยบาทสองร้อยบาท เศรษฐี พันล้านสวยๆนะจ๊ะอ่ะ อันนี้ก็เป็นพวกมันนี่พวกนี้อ่ะแล้วก็มีอันนี้นะมังนนหน้าดั้งเดิม original จ้ะสามร้อยห้าสิบนะมังนนกระถาง ห้าจุดห้า หน้าหวานนะจ๊ะ หน้าหวานหวาน น้ำตาลชิดซ้ายน้ำตาลชิดซ้ายนะจ๊ะ สามร้อยห้าสิบสวยแจ่มมากสวยแจ่มมากตัวนี้ อันนี้ก็เป็นมัคควานฟอร์มกอนะพี่เนาะกระถางหกนิ้วสองต้นในกระถาง เหมือนกันฟอร์มเบิ่มเบิ่มสองร้อยบาทนะจ๊ะมัคควานรังสรรค์ สองต้นในกระถางนะจ๊ะ อันนี้คือไม้ไม้ปลูกเลี้ยงฟอร์มกอนะใช่ไหมพี่เพราะว่าส่วนมากบอนสีที่พี่เห็นเขาถ่ายกันที่เป็นฟอร์มกอไหมเขาก็เลี้ยงแบบนี้นะแต่เขาจะเลี้ยงสามต้น บางทีเลี้ยงปลูกสามต้นแล้วก็บางทีก็ปลูกสี่คือปลูกเป็นจุดใช่ไหมพี่เป็นมุมแล้วก็เขาจะแตกขึ้นมาเป็นฟอร์มกอเพื่อเอาไปประกวดนะจ๊ะอันนี้ผมปลูกสองเนาะผมปลูกสอง เอาไว้ฟอร์มกอสวยงามฟอร์มกอสวยงาม ด้านนี้ศิลาหุ้มทองหน้าทอง ศิลาหุ้มทองหน้าทองไม้แยกหน่อ ใบใหม่ก็เปิดเหลืองทองอลามแท้เรตะลึงฮันแน่สวยมากครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว อันนี้ไม้หน่อศิลา หน้าทองนะจ๊ะศิลาหน้าทองศิลาหน้าทอง นี่ไม้แยกหน่อ ต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ ไม้หน่อหน้าทองไม้หน่อหน้าทองสี่ร้อยห้าสิบศิลาหุ้มทองใบใหม่สวยแจ่มไม่ผิดหวังจ้ะด้วยความเป็นไม้หน่อด้วยครับพี่ใบแข็งแรงโตไวแข็งแรงโตไวศิลาไม้หน่อ หน้าทองกระถาง ห้าจุดห้า สี่ร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ อ่ะลูกไม้กันหน่อยเร็วลูกไม้กันหน่อยลูกไม้กันหน่อยต้นนี้จ้ะเดี๋ยว เดี๋ยวเอียงให้สักครู่นะพี่พี่ตอนนี้ก็ หันหาแสง ปึ๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะต้นนี้ลูกไม้ผ่าหน้าด่างเหลืองสวยจ้ะด่างเหลืองสวย ลูกไม้ผ่านี่สองร้อยห้าสิบจ้ะ ด่างเหลืองสวยเม็ดขาวแดงเม็ดสีขาวแดง ลูกไม้ผ่านี่ด่างสวยกระถางห้านิ้วเอ้ยห้าจุดห้านิ้วนะจ๊ะกระถางห้าจุดห้านิ้ว สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ นี่ด่างสวยด่างสวยแล้วก็ มี มหาชัย มหาชัยมหาชัย มหาชัยต้นนี้สองร้อยบาทจากกระถางห้า จุดห้านิ้วจ้ะพี่มหาชัยป้ายเขียวแดงสวยๆ ด้านนี้เป็น ชายชนแผง ต้นนี้ กระดูกชมพูสวยครับพี่ด่างขาวตอนเล็กเดี๋ยวโตมาจะเปิดด่างเหลืองสวยชายชนผ่าแผง ที่สวนผ่าแผงสวยๆครับพี่กระถางหกนิ้วแบ่งที่ห้าร้อยบาทเคยแบ่งไปแล้วต้นหนึ่งแล้วก็ไม่ได้มีแบ่งเลยเพราะว่า มันด่างไม่สวยก็เลยไม่อยากเอาออกมาแบ่งนะพี่อ่ะแบ่งต้นนี้กระดูกชมพูมาสวยๆและด่างขาว แล้วก็รอหน้าด่างเหลืองเอาไปเลี้ยงตอนโตนะจ๊ะหน้าด่างเหลืองตอนโตนี่ เดี๋ยวจะยกให้ดูนะกระถางหกนิ้วนะจ๊ะนี่ ชายชนชายชนเขาเขียวป้ายแดงใช่ไหมพี่ที่นี่ป้ายขาวเหลือง เอ้ยด่างขาวเหลืองเออ ห้าร้อยบาทจากกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้ว ด้านนี้เป็นลูกไม้ลูกไม้ลูกไม้ไก่อะไรกันนะพี่เพราะว่าเม็ดเหมือนไก่เนาะเม็ดเหมือนไก่นี่หลอดไม้ด่างเหลืองเอามาเลยสองร้อยห้าสิบจ้ะกระถางหกนิ้ว ลูกไม้ด่างนะจ๊ะด่างขาวเหลือง นี่ตอนอันนี้เริ่มโตเต็มฟอร์มแล้วเริ่มด่างเหลืองมาแล้วจ้ะ เม็ดความเหมือนไก่เลยเรียกเป็นลูกไม้ไก่ลูกไม้ผ่าลูกไม้ไก่แล้วกันครับพี่ต้นละสองร้อยห้าสิบจ้ะต้นนี้ต้นที่หนึ่งกระถางหกนิ้วนะจ๊ะ ฟอร์มล้นล้นกระถางหกต้นที่สอง ลูกไม้ไก่ด่าง สองร้อยห้าสิบหน้าสวยๆจ้ะพี่เม็ดเม็ดไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยเม็ดความเป็นไก่เขาเขาเด่นอยู่แล้วเนาะ ความแดงความเข้ม ความเม็ดความเป็นของไม้ตระกูลไก่สวยเด่นจ้ะ ต้นละสองร้อยห้าสิบนะจ๊ะ เปิดพระอบตู้นี้กันหน่อย ฝน หยุดไปแล้วพี่ลินไปสองรอบแล้วแล้วก็หยุดไปอีกสองรอบแล้วเดี๋ยวก็มาอีกมาเป็นพักๆ แต่ว่าแต่ว่ามาทั้งวันมาไม่ให้พักไม่ให้พักตากผ้ากันเลยทีเดียวเชียว อ่ะท่านี้ มีอะไรกันบ้างจ๊ะพี่จ๋า เก้าทับเก้าทับเก้าทับใหญ่เก้าทับใหญ่เก้าทับใหญ่ใบเท่าฝ่ามือกระถางหกนิ้วเอามือสอดห้านิ้วมิดซีดีกระถางหกสามร้อยบาทจ้ะเก้าทับเก้าทับเก้าทับใครที่อยากได้แม่พันธุ์หรือว่าอยากได้หน่อเร็วๆนะจ๊ะพี่แนะนำไม้ไซส์นี้จ้ะ ต้นใหญ่คือเลี้ยงรอหน่อเลยสร้างหัวแล้วเรียบร้อยเก้าทับต้นที่หนึ่งแล้วก็มีตรงนี้จ้ะต้นที่สองใบล่าสุดใบนี้ ฮาร์ปครึ่งทองฮาร์ปครึ่งจ้ะสามร้อยกระถางหกนิ้วเก้าทับสวยๆจ้าเก้าทับสวยๆ อ่ะ นี่ ใบใหญ่เบลเลอร์เบลเลอร์กันเลยทีเดียวเชียว อ่ะราศีสิงห์เดี๋ยวช่วยน้องคลอดกันนิดนึงหลอดใหม่ ติดกาบโอเค ราศีสิงห์จ้ะพี่พี่ด่างสวยสวยด่างวากิวด่างวากิวใบนี้มีฮาร์ปครึ่งแล้วก็หลอดใหม่ สวยเด็ดสวยแจ่ม ออกมาเลยจะไม่ผิดหวังจะพี่นี่เห็นไหมด่างตั้งแต่หลังใบเห็นตั้งแต่หลังใบเลยจ้ะราศีสิงห์ไม้ตับ ราศีนะจ๊ะหนึ่งในสิบสองราศีเนาะบอลกราบนี่ราศีสิงห์เจ็ดร้อยบาทจ้ะ นี่ ด่างทุกใบแล้วก็หลอดใหม่ก็แจ่ม หลอดใหม่ก็ด่างสวยแจ่มราศีสิงห์เจ็ดร้อยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะจ๊ะแล้วก็มีตัวนี้สีกาญจนาภิเษกอันนี้ สองต้นในหนึ่งกระถางแต่น่าจะเป็น อ่าต้นนี้ไม่ได้ปลูกรวมปลูกไปชิ้นเดียวแต่น่าจะเป็นไม้ที่เป็น สีการกระถางหกนิ้ว ไม้ที่ มีเขี้ยวอยู่ในหัวชิ้นเดียวกันครับพี่ก็คือเหมือน ชิ้นผ่าหนึ่งชิ้นใช่ไหมไม้ขึ้นมาหนึ่งต้นแต่ว่าไอ้หนึ่งชิ้นที่ผ่าไปอ่ะเขามีเขี้ยวขึ้นมาอีกเขี้ยวหนึ่ง ก็เลยเป็นสองต้น ในหนึ่งกระถางอันต้นนี้ไม่ได้ปลูกรวมนี่ สองต้นคุ้มๆหน้าสวยๆครับพี่ชมพูทองเห็นไหม นี่สะโพกทอง ออกมาเลยสวยจัดสีการอันนี้สองต้นในหนึ่งกระถางเจ็ดร้อยห้าสิบจ้ะสีกาญจนาภิเษกกระถางหกนิ้วนะจ๊ะพี่พี่หกนิ้วเนาะ หกนิ้วนี่หน้าสวยๆหน้าสวยๆ แล้วก็ด้านนี้อมรอมรรัตนโกสินทร์อมรรัตนโกสินทร์ กระถางหกนิ้วจ้ะพี่กระถางหกนิ้วนี่ แดงด่างแดงสวยๆเข้มๆอมรรัตนโกสินทร์เจ็ดร้อยบาทจากฟอร์มกระถางหกล้นล้นนี่ใบนี้ฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งกระถางหกล้นมากนะจ๊ะพี่ไม้ใหญ่ไม้ไซส์ใหญ่ไม้ไซส์ใหญ่อมรรัตนโกสินทร์ อมรรัตนโกสินทร์ไม่เล็กนะจ๊ะไม่เล็กอ่า ด้านนี้ทศกัณฐ์หน้าทองทศกัณฐ์หน้าทอง ทศกัณฐ์หน้าทอง เจ็ดร้อยบาทกระถางห้านิ้วจ้ะกระถางห้านิ้วจ้ะพี่ทศกัณฐ์หน้าทองนะ นี่ ป้ายเหลืองทองสวยๆเม็ดเม็ดชมพูแดงมาแล้วนะจ๊ะแจ่มๆเลย ทศกัณฐ์หน้าทองแบบนี้ แล้วก็ ตัวนี้ ไม้หน่อไม้หน่อไม้หน่อต้นนี้จ้ะพี่ไม้หน่อไม้แยกหน่อ เศรษฐีปีชวดนะจ๊ะเศรษฐีปีชวดเนาะไม้แยกหน่อ นี่ด่างสวยๆหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะไม้หน่อเศรษฐีปีชวดกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว นี่ เศรษฐีปีชวดเศรษฐีปีชวด ต้นนี้ ไม้ใหม่หน้าทองแบบนี้เก้ากะรัตจ้ะ นี่ด่างเหลืองทองสวยๆฟอร์มใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า เลยไม่มีเก้ากะรัตยกให้ดู นี่ ฟอร์มใหญ่ ไม้หน้าทองชื่อว่าเก้ากะรัตนะจ๊ะเก้ากะรัตเก้ากะรัต หน้าทอง สวยเลยเจ็ดร้อยบาทจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า ไม้ใหม่หน้าทองใครชอบสไตล์แบบนี้นะจ๊ะพี่ไม้ใหม่ รูปงามนามเพาะเก้ากะรัตเก้ากะรัตนี่หน้าทอง สวยๆจ้ะหน้าทองสวยๆ อันนี้อะไรเนี่ยฟอร์มกอ เทวีสุริยา มีลูกมีเต้าใบดก <laughs> ลูกเต็มคอเลยไม่รู้มีกี่หน่อนะพี่นะประมาณสักหนึ่งหรือสองหน่อแล้วเนี่ยเทวีสุริยาหน้าแม่แบบนี้นะจ๊ะ นี่ เขาเรียกว่าด่างป้ายอันนี้คือด่างขอบใบเข้าไปด่างป้ายจ้ะเข้มๆเทวีสุริยาห้าร้อยห้าสิบนะจ๊ะพี่พร้อมหน่อไปเลยพร้อมหน่อไปเลยต้นนี้กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วพร้อมหน่อไปเลยเทวี สุริยานะจ๊ะ พร้อมหน่อไปเลย ต้นนี้อะไรอ๋อสีการสีการอันนี้ต้นเดี่ยวจ้ะพี่พี่ต้นเดี่ยวเนาะต้นเดี่ยวอันนี้ต้นเดี่ยวสีกาญจนาภิเษกกระถางหกนิ้วหน้าสวยหวานชมพูขอบทอง แจ่มแจ่มตรงปกตามตำราจ้ะพี่หน้าสวยๆเลยสี่ร้อยห้าสิบจ้ะสีกาญจนาภิเษกเจนสองแล้วจ้ะพี่พี่เจนสองเนาะเจนหนึ่งมันจะเป็นหน้า อ่าพื้นใบน้ำตาลด่างแดงเลือดหมูแบบว่า สีมันจะไม่ตัดแบบนี้อันนี้มันเขียว เขียวด่างชมพูเขียวป้ายชมพูขอบทองนะสี่ก้านเขาเลยเรียกกันเจนสองคล้ายๆพวกกอเกตนะพี่กอเกตมันก็จะมีเจนหนึ่งเจนสองเนาะ ประมาณนั้นประมาณนั้นเฮ้ยเดี๋ยวนะเห็นเดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นดีกว่าเห็นเทวีต้นนี้แจ่มๆเดี๋ยวยกให้ดูจ้ะพี่เดี๋ยวเปิดฝั่งนู้นเดี๋ยวเปิดฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่ถึงอ่ะต้นนี้ลูกไม้ผ่าด่างสวยจ้ะ ด่างชมพูสวยลูกไม้ผ่า นี่ด่างสวยฟอร์มใบใบแข็งก้านแข็งมากจ้ะพี่ดูไม่ได้ค้ำเลยนะไม่ได้ค้ำก้านไม่ได้ค้ำใบเลย ฟอร์มแข็งสวยมากนี่ด่างชมพูใบนี้ ออกอมเหลืองทองหน่อยๆสามร้อยบาทจ้ะลูกไม้ผ่าด่างสวยๆกระดูกม่วงเข้มๆนะจ๊ะกระดูกม่วงเข้มๆนี่ ลูกไม้ผ่าด่างสวยไม่ได้ค้ำใบฟอร์มแข็งมาก พื้นใบเขียวด่างชมพูสวยๆแบบนี้จ้ะสวย ราศีกันหน่อยเมื่อกี้ขึ้นราศีไปนะพี่ราศีสิงห์เนาะราศีสิงห์ ตับอ่าราศีเป็นบอลกราบอันนี้ราศีมีนจ้ะราศีมีนบอลกราบ ตับราศีเช่นกัน เจ็ดร้อยบาทจ้ะราศีมีนจ้ะพี่ด่างชมพู สวยๆตัดกันเข้มๆจ้ะราศีมีนอีกหนึ่งไม้ในตับหนึ่งสิบสองราศีนะจ๊ะราศีมีนเนาะ สวยๆอันนี้เบญจะลงฟอร์มก่อนไม้แยกนอเบญจะลงน้ำทองมีหน่อมีกี่ต้นเนี่ยมีสองต้นในกระถางเลย เบญจะลงน้ำทอง เบญจะลงน้ำทองสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่ฟอร์มกอฟอร์มกอนี่กระถางหกนิ้ว อันนี้หน่อเขานะมีหน่อเขานะไม่ได้ปลูกรวมจ้ะหน่อเขาหน่อเขาใบดกมากนี่เป็นกอเลย เป็นกอสวยๆเบญจะลงน้ำทองกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วอันนี้ไม่รู้อะไรขึ้นกันให้จีนไปหมด อ่ะเดี๋ยวไปดู ไปดูไปดูไปดูฝั่งนู้นจ้ะดูฝั่งนู้น ผมจะครึ่งชั่วโมงกันเหรอคุยขี้โมไป อ่ะดูกันเพลินๆนะพี่ นี่จะเป็นเรนู เรนูเรนู สองใบ อ่ะเรนูนครเรนูนคร เรนูนครนะพี่หลอดใหม่มาแล้วจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว เรนูนครสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สองร้อยห้าสิบบาทเรนูนครกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะจ๊ะนี่ สองร้อยห้าสิบ หลอดใหม่มาแล้วจ้ะหลอดใหม่กำลังมาแทงมาแล้วนิดนึงแทงมาแล้วนิดนึงกำลังมากำลังมา แล้วก็มีเถนกวาดตรงนี้จ้ะพี่พี่เถนกวาดเถนกวาดป้ายสวยป้ายแจ่ม ป้ายสวยป้ายแจ่มตรงนี้เถนกวาดบอนเก่าป้ายนะจ๊ะ เถนกวาดนี่สวยสวย บอนเก่าป้ายชมพู แจ่มแจ่มเถนกวาดสามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยป้ายสวยสวย นี่เถนกวาด ไม่ป้ายมีเยอะนะจ๊ะพี่พี่ไม่ป้ายมีเยอะ ก็ถามมาไม้ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ทำค่อนข้างยากเช่นกันทำสวยนะทำให้สวยนะค่อนข้างยากครับพี่ นี่ทำให้ป้ายเพราะว่าส่วนมากมันจะเขียวหมดทั้งใบ นี่ ป้ายชมพูแบบนี้จ้ะเถนเถนขวาดนะจ๊ะพี่ไม่ใช่เถนกวาดนะเถนขวาดเถนขวาดนี่ สามร้อยบาทจ้ะฟอร์มกระถางสีแต่คืออัพได้อันนี้ผมไม่ได้อัพอันนี้คือสีตั้งแต่ปลูกแล้วไง ไม่ได้อัพกระถางเลยแต่คือเป็นไม้ใหญ่แล้ว ลงกระถางสิบได้สบาย ต้นละสามร้อยบาทเถนกวาดชายชน แบ่งไหม ตรงนี้ อ่าแบ่งอยู่ใช่ไหมนึกว่าจะเก็บทำแม่พันธุ์แล้วชายชนเพราะว่ามันป้ายแดงดีแบบนี้นะจ๊ะพี่พี่ป้ายแดงดีแบบนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วชายชน จะหมดส่วนแล้ว ลองก็ว่าจะเก็บไว้ทำพันธุ์แล้วเดี๋ยวต้องถามเขาก่อนเนี่ยอ่ะเขาบอกว่าขายอยู่ตรงนี้ต้นละสองร้อยบาทจ้ะชายชนหมดรุ่นแล้วก็อีกนานจ้ะพี่พี่เพราะว่า นี่แม่พันธุ์ เขาแดงดีนะจ๊ะพี่พี่ดูลูกออกมาสวยแจ่มกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะจ๊ะ นี่แดงยันหลอดเห็นยันหลังใบ ไม่ต้องลุ้นจ้ะพี่ แดงทุกใบแดงทุกต้นไม่ต้องมาลุ้นหลอดต่อหลอดใบต่อใบเนาะ <laughs> ว่ามันจะปะมาป้ายไหมอันนี้ แดงได้แดงดี สองร้อยบาทจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วชายชนต้นละสองร้อยนะจ๊ะ ตรงนี้เลยแดงแดงสวยๆเข้มๆอาเทวีสุริยาต้นนี้ก็หน่อยจ้ะพี่พี่ เห็นด่างดีด่างดีเทวีสุริยาห้าร้อยห้าสิบจ้ะ นี่หน้าด่างสวย ชมพูเข้มเข้มชมพูเข้มกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะจ๊ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเทวี สุริยาห้าร้อยห้าสิบ สวยเลยสวยเลยต้นนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นมงคลสยาม มงคลสยามสามร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วมงคลสยาม นี่ใบล่าสุดป้ายสวยแจ่มเลย ใบกลมๆนะจ๊ะมงคลสยามเนาะ แล้วก็มีมณีล้อมเพชรจ้ะอันนี้หน้าดั้งเดิมนะจ๊ะพี่หน้าชมพูเนาะชมพูแดง original มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชร นี่ หน้าชมพูดั้งเดิม original สี่ร้อยห้าสิบจ้ะกระถาง หกนิ้วไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้ว หน้าดั้งเดิม original หลอดใหม่มาแล้วจ้ะ หลอดใหม่มาแล้วนี่ให้ดูความด่างนะพี่อันนี้ใบเบี้ยใบล่าง ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่ ฟอร์มใหญ่หน้าสวยจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original หน้าแผงก็ขึ้นไปขึ้นไปตรงต้นคลิปเนาะประมาณนี้ครับพี่ๆก็สนใจต้นไหนจ้ะโทร add ไลน์ได้เลยจ้ะพี่ๆศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดชอบต้นไหน เลือกต้นไหนโทรมาไลน์มาได้เลยจ้า สองสามสี่บารมีบอนเข้ามาแวะไปผ่านไปผ่านมาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะพี่ๆไว้เจอกันครั้งหน้า ช่วงนี้ฝนฟ้าพายุเข้าดูแลสุขภาพกันด้วยจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า